ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้เรามานำเสนอในหัวเรื่องว่า ทำไมนักลงทุนนะครับถึง มองว่า Cardano นะครับน่าจะเป็น Killer Ethereum หรือ Kill Ethereum นะครับหรือคำว่า เป็นอันดับ 3 มากกว่า นะครับเป็นอันดับ 3 แล้วก็เป็นดาวรุ่งนะครับ มากกว่าตัวอื่นๆนะครับอย่างเช่น พวก Solana อย่างนี้นะครับแล้วก็ตัว XRP Tether นะครับ ทำไมเขามอง Cardano นะครับว่า Cardano เนี่ยมันต้องเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งของ Ethereum ให้ได้นะครับ โดยที่เขาอาจจะมองตัวอื่นๆก็ได้นะครับซึ่งอันนี้เราก็ต้องไปหาคำตอบกันในคลิปนี้นะครับ งั้น ตอนนี้ Cardano นะครับกำลังอยู่ในช่วงของพีคนะอันดับ 3 นะครับแล้ววันนี้ก็ ก่อนที่จะมีการอัปเกรด Alonzo Hard Fork เนี่ย ราคามันขึ้นมาแรงมากนะครับจากประมาณแค่79 บาทนะครับที่มันลงแบบสุดขีดนะแล้วก็มันมีการ อัดราคาขึ้นมานะครับถึง92 บาทอย่างรวดเร็วนะครับฉะนั้น เรื่องของการเก็งกำไรเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเดายากนะว่า Cardano นะหรือ ADA เนี่ยตลอดตั้งแต่ปลายเดือนสิงหามันน่าจะขึ้นอย่างนี้นะแต่ว่านักลงทุนกลับ ตั้งใจนะครับไปที่โฟกัสที่ Alonzo Hard Fork มากกว่า ไปที่ Alonzo Hard Fork มากกว่านะครับที่เป็นเป้าหมายหลักไม่ได้สนใจเรื่องของ การที่ กระดานเทรดของญี่ปุ่นนะครับมีการเปิดเทรด นะครับก็ทั้ง2กระดานเลยนะครับแต่ว่า นักลงทุนไม่ค่อยสนใจนะครับที่จะมาเก็งกำไรตรงนั้นนะครับแต่มาสนใจในการเก็งกำไร Alonzo Hard Fork ซึ่งเป็นแผนการลงทุนระยะยาว ฉะนั้น ทำไมนะครับนักลงทุนเนี่ยถึงเชื่อว่าเฮ้ย Cardano หรือ ADA เนี่ย มันเป็นแผนระยะยาวนะครับมันเป็นการลงทุนระยะยาวที่คุ้มค่า ฉะนั้น point หลักจริงๆนะครับของ เรื่องนะครับที่จะเกิดภายในพรุ่งนี้คือการอัปเกรดนะครับเครือข่าย Alonzo ฉะนั้น Ethereum และ Cardano นะครับติดอันดับที่ 1 และ 2 สำหรับนักพัฒนาเดือนที่มีการใช้มากที่สุด Cardano เอาชนะ Ethereum ด้วยจำนวนของ GitHub ต่อเดือนนะครับ นักพัฒนาเนี่ยที่อยู่เบื้องหลัง Cardano ซึ่งเป็นบล็อกเชนแบบพิสูจน์ความเสี่ยงที่มีเป้าหมายการแข่งขันกับ Ethereum ในฐานะเป็นเหมือนกับ ต้องทดสอบนะว่า แอปพลิเคชันกระจายอำนาจนะครับ แล้วก็อุตสาหกรรมพวกเหรียญโทเค็น NFT พวกนี้นะครับกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการอัปเกรด Alonzo ที่คาดการไว้ ในสุดสัปดาห์นี้นะครับดังนั้นนักลงทุนเตรียมอีเวนต์นี้อีเวนต์เดียวเลยนะครับ ตั้งใจมากว่า Cardano นะครับจะมาแน่นะครับ Alonzo Hard Fork เมื่อการอัปเกรดเสร็จ ข้อมูลพวกแพลตฟอร์มการกระจายอำนาจพวก DeFi ก็กำลังจะมานะครับ ดังนั้นอันนี้เป็นอย่างแรกนะครับที่นักลงทุนเนี่ย เขาต้องการที่จะเอามา แข่งกับ Ethereum นะครับ เพราะ Ethereum เนี่ยค่าแก๊ส มหาบลัยแพงนะครับ ในจังหวะที่ เหรียญเนี่ย มันมีความต้องการสูง นะครับ รวมถึงการเก็งกำไรบางทีเหรียญ มันแพงอะนะครับ Ethereum มันไปถึงเท่าไหร่แล้วอะนะ พอเวลามันจะทำการแปลงธุรกรรมทีอะนะครับ หรือว่ามีการใช้บริการอะไรพวกนี้มันแพงแปลงค่าแก๊สเนี่ย โอ้โห แพงมากนะครับ และนักลงทุนเนี่ยพอเวลาซื้อนะ ก็ต้องซื้อเหรียญของ Ethereum นั่นแหละนะครับ มันก็แพงนะ สำหรับคนเอเชียนะครับ หรือคนที่ไม่มีเงินสกุลพวกดอลลาร์ยูโรนะ ก็ น่าจะตาปริบๆกันพอสมควรเลยนะครับ เพราะ Ethereum มันแพงจริงๆนะครับ ดังนั้น Cardano เนี่ยจึงเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่ เขาอาจจะไม่ได้มองว่า จะเป็นตัวที่ชนะ Ethereum นะครับ แต่เป็นมองว่าตัวที่เป็นทางเลือกหนึ่งด้วยนะครับ ในการลดค่าแก๊สนะครับ เผื่อว่า Ethereum ช่วงไหนเนี่ยมันแพงแล้วมันพีคสุดๆเนี่ยนะครับ โอ้โห ค่าแก๊สนะ เขาก็คงไม่อยากจะเสียกันนะครับ เขาเลยมาใช้ Cardano แทนนะ เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่จะเลือกนะ รวมถึงพวก Solana อะไรพวกนี้นะครับ มันก็เป็นแพลตฟอร์ม DeFi เหมือนกันนั่นแหละนะครับ แต่มัน มีความเร็วสูงไหมสูงนะครับ น่าจะสูงกว่าด้วย แต่ทำไมนักลงทุนไม่สนใจนะครับ เพราะว่า มันไม่เป็น Decentralized จริงๆ ดังนั้นชาวฮอกินสันนะครับ จึงได้นำเสนอนะครับ ข้อมูลบล็อกเชนแบบกระจายอำนาจทางข้อมูลนะครับ คือให้คนเนี่ยสามารถเห็นข้อมูลต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นธุรกรรมทางการเงิน บัญชี Account อะไรทุกอย่างนะครับ สามารถมองเห็นเป็นตัวเลขเพื่อจะพิสูจน์ความโปร่งใสได้ ฉะนั้น Cardano ออกตัวมาอย่างนี้อย่างชัดเจนนะครับ ไม่ว่านักลงทุนคนไหนๆก็ดันอย่างเต็มที่ เพราะก็รู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดระบบนี้เสร็จ Cardano หรือตัวบล็อกเชนเนี่ยมันสามารถตรวจสอบได้ นักลงทุนก็จะสามารถที่จะ ไว้ใจนะครับ ที่จะเอาเงินใส่เข้ามาใน Cardano หรือ ADA เพราะอะไรครับ มันเคยมีเหรียญหลายเหรียญนะครับ ที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วปัญหาคือพอเวลาไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายนะครับ ผิดกฎของการเงิน พรบทางกฎหมายทางการเงินนะครับกลต.ก็ตามไล่เช็คนะครับ พอไล่เช็คทีนะครับ ราคาเหรียญก็ร่วง เอาละวะ คราวนี้นักลงทุนเลยตัดสินใจว่า เดิมพันในแพลตฟอร์มที่มันกระจายอำนาจดีกว่านะครับ อย่างน้อยมันไม่ได้ซิ่ง อย่างที่คนชอบนะครับ นักลงทุนที่ชอบความซิ่งหรือความเร็วเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบนะครับ แต่อาจจะชอบที่มันไปตามกฎเกณฑ์นะครับของการเงินของโลกที่มันถูกวางเอาไว้นะครับ งั้น Cardano เนี่ยก็เตรียมตัวแล้วนะครับว่าจะเป็นแพลตฟอร์มแบบกระจายอำนาจจะทำให้คนเนี่ยสามารถ trust ไว้วางใจได้ นักลงทุนถึงได้ใส่เงินเข้ามาเป็นจำนวนมาก แต่เสียดายตรงที่ว่าใส่เงินเข้ามาเป็นจำนวนมากแต่ราคามันไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าคนไม่ต้องการที่จะเข้ามาให้ความไว้ใจตรง อีเวนต์อื่นนะครับ อย่างที่เราได้บอกไว้ ต้องการไว้ใจตรงอีเวนต์เรื่องเกี่ยวกับ Alonzo Hard Fork เนี่ยแหละครับ แล้วก็แอปพลิเคชันที่จะเปิดใหม่นะครับ ที่จะรับรองนะครับแพลตฟอร์มของ Cardano ให้มีความแข็งแกร่งทางความ เชื่อนะครับ แล้วก็ trust มากยิ่งขึ้น มีกลุ่มนักลงทุนหนึ่งนะครับ ชื่อ Crypto นะครับ Outlier Venture นะครับ เป็นกลุ่มนักลงทุนนะครับ พวกนี้เขาจะ รวบรวมสถิติทำการวิเคราะห์ตามตัวเลขนะครับ ในรายงานน่ะเขาบอกว่าแนวโน้มการพัฒนาบล็อกเชนล่าสุดของ Outlier นะครับ ซึ่งวิเคราะห์บล็อกเชน50 อันดับแรกตามมูลค่า ตลาดของสินทรัพย์นะครับ แบบดั้งเดิมตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2563 ถึงเดือนมิถุนาปี 2564 พบว่า Cardano มีภาระผูกพันต่อเดือนที่เก็บโค้ด GitHub นะครับ โดยประมาณ 701 นะครับ นั้นสูงกว่าประมาณ 24% มากกว่าภาระผูกพันจากปีที่แล้วนะครับของ Ethereum มาเป็นอันดับ 2 ด้วยประมาณ 447 นะครับ IOTA นะครับเป็นอันดับที่ 3 ด้วย 94 Filecoin นะครับที่ 4 ด้วยประมาณ 368 และ Flow Blockchain ที่เน้น NEF นะครับ แล้วก็มีการปัดเศษอันดับ 5 อันดับแรกออกไปที่ 305 นะครับ ฉะนั้น Ethereum และ Cardano อยู่ในอันดับที่ 1 และ 2 ในแง่ของนักพัฒนาที่ใช้รายเดือนนะครับ โดยผู้ที่อยู่เนี่ยนะครับประมาณ 168 นะครับของ Ethereum นะ แล้วก็ Cardano อยู่ที่ 165 ต่อเดือนตามลำดับนะครับ นอกจากนี้โปรโตคอลอื่นๆรวมถึง Avalanche นะครับ แล้วก็ Ocean แล้วก็ Terra นะครับ แล้วก็ Cosmos นั้นแข็งแกร่งในปีที่แล้วนะครับ ด้วยการเติบโตร้อยละ 3 หลักนะครับ จากปีที่แล้วนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็คือสรุปได้ว่านะครับว่า Cardano เนี่ยมันมีแนวโน้มนะครับที่จะพัฒนานะครับ คือว่าระบบบล็อกเชนนะที่เขาวัดข้อมูลใน GitHub นะครับ ก็มันมีการพุ่งนะครับรองจาก Ethereum นะครับต่อบล็อกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต่ำกว่า Ethereum นิดหน่อยนะครับ ใน GitHub นะครับ Commit นะครับ ใน GitHub Commit นะครับ เป็นตัวบ่งชี้ถึงความสมบูรณ์ของชุมชนนะครับบล็อกเชนไม่ว่าจะเป็นการไม่สมบูรณ์ก็ตามนะครับ อย่างไรก็ตามการดูรายงานของปีที่แล้วนะครับ เป็นแนวทางในการพิจารณาว่าจะใช้ตัวเลขเหล่านี้นะครับ อย่างที่แท้จริงเพียงใดนะครับ ในรายงานประจำไตรมาสที่ 2 ของ Euler นะครับ Venture พบว่ากิจกรรมนักพัฒนาเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับสำหรับ Polkadot และ Cosmos ในไม่กี่เดือนต่อมา DOT นะครับหรือ DOT เนี่ยของ Polkadot นะมาจากที่ไหนเราก็ไม่รู้นะครับ เพื่อเข้าสู่อันดับ 10 อันดับแรกนะครับ ตามมูลค่าหลักหรือ Market Cap ของตลาดนะครับ Polkadot ก็มีแนวโน้มนะครับที่จะเข้ามานั่นแหละนะครับ อยู่ในอันดับ 10 มาจากไหนไม่รู้ ฉะนั้นราคาของ Cosmos เพิ่มขึ้น 438% ในปีที่แล้วตามข้อมูลของ CoinGecko นะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับเป็นเรื่องบทบาทที่สำคัญนะครับว่าตั้งแต่ปี 2563 นะครับจนมาถึงปีนี้มันก็เป็นการแย่งชิงนะครับสงคราม DeFi กันนะแล้วก็ตัวของบล็อกเชนแล้วก็เครือข่ายนะครับเขาก็ได้ยกตัวอย่างอย่างPolkadot นะมันก็มาแรงเหมือนกันนะครับด้วยโปรเจกต์ของมันนะครับ ฉะนั้นเรื่องราวฟีเจอร์ข่าวคริปโต 5 อันดับแรกนะครับในการบันทึกของเขาเนี่ยเขาก็รับ Daily Digest นะครับเพื่อการถอดรหัสที่ดีที่สุด ดังนั้นข่าวสารคุณสมบัติดั้งเดิมและอื่นๆนะครับเขาก็มีการศึกษาตลอดนะไม่ว่าจะเป็น เครือข่ายต่างๆนะครับรวมถึงรายงานเดียวกันก็ระบุว่า EOS Bitcoin Cash นะครับแล้ว Tron พบว่ากิจกรรมของนักพัฒนาเนี่ยลดลงอย่างมากนะครับแต่จริงแล้วในขณะที่เหรียญเนี่ย สำหรับบล็อกเชนทั้ง3นั้นนะครับเพิ่มขึ้นอย่างมากในปีที่ผ่านมาแต่เครือข่ายเองก็หลุดพ้นจาก อันดับไปนะครับในสาธารณะส่วนใหญ่นะครับในอันดับนะ เนื่องจากแพลตฟอร์มนะครับที่เน้นการใช้งานของ DeFi และ NEF ได้รับความสนใจทั้ง EOS และ Tron มีแอปพลิเคชันแบบกระจายอำนาจนะครับหรือ DeFi เนี่ยแต่ยังไม่ได้รับแรงฉุด มากนะครับต่อข้อมูลจาก DeFi Llama นะครับฉะนั้น ก็มีบางแพลตฟอร์มเหมือนกัน ที่เราได้ยกตัวอย่างไปนะครับไม่ว่าจะเป็น EOS และ Tron นะก็ ไม่ได้รับแรงสนับสนุนนะครับแต่ว่าเป็นพวกอันดับพวก DOS อะไรแทนนะครับที่ได้รับแรงสนับสนุนถึงแม้ว่าจะมีแพลตฟอร์มที่เป็น DeFi เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อไป เขาบอกว่าแอปพลิเคชันนะครับการเงินแบบกระจายอำนาจนะครับซึ่งช่วยให้ผู้คนเนี่ยสามารถซื้อขายยืมและให้ยืมสินทรัพย์คริปโตแบบ P2P นะครับโดยไม่ต้องผ่านตัวกลางทางการเงินได้รับความนิยมอย่างมากในช่วง ฤดูร้อนปีที่แล้วนะครับน่าจะเดือนเมษายน ฉะนั้น ความดังนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงนะเราก็ กระแสนะครับ ดังกล่าวเนี่ยตามมาอย่างรวดเร็วนะครับด้วยการเร่งรีบสำหรับ NEF นะครับซึ่งเป็นโทเค็นใช้บล็อกเชนซึ่งเพื่อบ่งบอกถึงความเป็นเจ้าของในสินทรัพย์ดิจิทัลหรือในโลกแห่งความจริงนะครับทั้ง DeFi และ NEF นะครับมีต้นกำเนิดมาจาก Ethereum เมื่อหลายปีก่อนนะครับก่อนที่จะมี แพลตฟอร์มอื่นๆเช่น Solana และ Cardano ในไม่ช้านะครับและทั้งสองนี้เกิดขึ้นได้ด้วย Smart Contract นะครับและชิ้นส่วนของรหัสที่ทำธุรกรรมบล็อกเชนอัตโนมัติและขจัดความ เป็นบุคคลที่เป็นตัวกลางเข้ามานะครับฉะนั้น Cardano นะครับขณะนี้ก็ราคาก็ดีเลยนะครับ เราก็ ค่อนข้างทำได้ดีนะครับ ถึงแม้ว่าช่วง ที่สัปดาห์ที่ผ่านมา MainSwap ถึงได้ปิดตัวลงนะครับแต่ค่า Cardano ก็ยังสู้ต่อไปได้ งั้น Cardano นะครับตอนที่ผมทำข่าวอยู่เนี่ยราคาก็ประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็น่าจะอัพขึ้นมาแล้วเป็น2 28 29แล้ว27ถึง28ละนะครับ ก็ต้องดูต่อไปว่า Cardano เนี่ย มันจะพัฒนาได้น้อยมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ว่า เราต้องบอกจริงๆนะครับว่าสิ่งที่ทำให้ Cardano เนี่ย มีนักลงทุนเข้ามามากมายนะครับเพราะว่า เขาเป็นแพลตฟอร์มที่ ใช้ภาษาของตัวเองนะครับใช้รูปแบบของตัวเองนะครับทำให้การพัฒนาของเขาแต่ละอย่างเนี่ยมันก็เป็นไปตาม step นะครับเราก็ช้าหน่อยนะครับงั้น Cardano นะเมื่อมีการอัปเกรด Smart Contract เสร็จเมื่อไหร่นะครับเขาก็หวังนะว่า Cardano จะมีแนวการตลาดที่ดีนะครับเนื่องจากว่าชาวก็เป็น คนที่ทำการตลาดเก่งอยู่แล้วนะแล้วถ้าเกิด การตลาดได้รับการพัฒนาแล้วก็เงินนะมันมีการผลักดันมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอุตสาหกรรมเนฟและอุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ย Cardano ก็ราคาก็จะพุ่งนั่นเองนะครับตามนั้นแหละตามโปรเจกต์ของมันก็มีโปรเจกต์อีกมากมายที่พยายามแข่งกับ Cardano นะครับแต่ว่า มันก็นะครับไอโปรเจกต์พวกนั้นนะครับที่เป็นโปรเจกต์ย่อยที่ผมได้พูดไปในคลิปเนี่ยก็ มันส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่จะก๊อปจาก Ethereum นะครับ แต่ Cardano นะครับได้คิด เขาเรียกว่าภาษานะครับแล้วก็รูปแบบ ธุรกรรมแบบบล็อกเชนที่เป็นของตัวเองนะครับทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความสนใจนะครับในการลงทุน Cardano มากขึ้นนะครับและเหตุไรนะครับที่ Cardano เนี่ย ได้รับความนิยมจากนักลงทุนนะครับเพราะว่า เรื่องของ DeFi แล้วก็ NEF เนี่ยแหละนะครับ อย่างหนึ่งนะครับที่แพลตฟอร์มอื่นนะไม่สามารถที่จะดึงความสนใจของนักลงทุนได้นะครับในคลิปนี้เราก็แตกเป็นหลายประเด็น 1 คือ กระแสนะครับ แพลตฟอร์มอื่นไม่ค่อยได้เน้นเรื่องของ NEF นะครับอย่างแรกนะครับ ไม่พร้อมนะครับแล้วก็ไม่พอที่จะ อุดหนุนอุตสาหกรรม NEF ถึงแม้ว่าจะมีการทำอยู่บ้างนะครับแต่ว่าการทำการตลาดวางแผน Target Vision ของการตลาดเนี่ยไม่ดีนะครับคือ ทำแพลตฟอร์มขึ้นมาเพื่อ ทำฟังก์ชันอะไรสักบางอย่างหนึ่งนะครับแต่ Cardano เนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า เห็น Ethereum เนี่ยการตลาดเนี่ยมันไปแนวทางนี้นะครับไปแนวทาง DeFi ไปแนวทาง Smart Contract ไปทาง NEF Cardano จึงตัดสินใจนะครับว่า ไม่งั้นก็ เขาก็พยายามตาม Ethereum อยู่นะครับเพราะว่าเห็นแล้วนะครับว่าลูกพี่ มีรายได้มาจากทางไหนนะครับทำธุรกิจทางไหน Cardano ก็พยายามทำตามนะครับ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ Cardano เนี่ยทำให้นักลงทุนเนี่ยนะครับก็เห็นด้วยนะครับกับวิสัยทัศน์ของชาวฮอว์กินสันนะครับจึงเอาเงินเข้ามาลงทุนก็ไม่แพ้กับ Solana เลยนะครับแล้วก็ทาง Ethereum นะครับก็เห็นอยู่แล้วนะครับในแพลตฟอร์มในรูปแบบของ DeFi เนี่ย อุตสาหกรรมไหนแล้วอะไรที่เป็นเทรนอยู่ตรงนี้นะครับ Cardano ก็ทำตามนั้นนะครับพอวัดข้อมูลนะครับจากปี 2563 ไปแล้วนะครับก็เลยมาตัดสินใจนะว่า Cardano เนี่ยมันก็จะไปต่อได้นะครับ นักลงทุนเลยเอาเงินเนี่ยเข้ามานะครับสนับสนุนใน Cardano แหละนะครับชาวนะก็อีกส่วนหนึ่งนะครับคือ CEO มันต้องดังด้วยนะ ต้องเป็นคนรู้จักนะครับ เพราะว่าแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยรู้จัก CEO เท่าไหร่นะครับเราจะสังเกตได้เลยว่า ถ้า Sam Bullock เนี่ย คนจดจำได้ง่ายนะครับก็จะมี CEO ของ Solana นะครับ Cardano แล้วก็ CEO ของ Ethereum นะครับที่ทุกคนจำฉะนั้น การทำแบรนด์สมัยนี้นะครับก็สำคัญมากนะครับก็ต้องเป็นตัวของ CEO เองนะครับลงมาทำความรู้จักกับนักลงทุนลงมาทำความรู้จักกับคนนะ ทำให้ Cardano เนี่ยก็ได้รับไม้ต่อจาก Ethereum มากพอสมควรนะครับเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับอย่างแรกนะครับคือยุทธวิธีของ Ethereum เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างที่2คือ การจะสร้างแบรนด์ loyalty ได้นะครับก็ต้องมีบุคคลนะที่เป็น CEO นะครับเป็นแบรนด์ให้กับทางบริษัทนั่นแหละนะครับ และก็อย่างที่3นะครับคือ Cardano เนี่ยหรือชาวเนี่ยรู้จักนะครับทิศทางของการตลาดนะครับทำให้ Cardano เนี่ย มีทิศทางที่ชัดเจนนะครับ โดยสรุปแล้วน่าจะประมาณนี้นะครับที่เราเอามายกตัวอย่างจริงๆมันมีมากกว่านี้อีกนะครับที่น่าจะเป็นกระแสตอนนี้นะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับเราก็ได้ตอบคำถามแล้วนะครับว่าตกลงแล้วทำไม Cardano จึงมีความสนใจสำหรับนักลงทุนสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชม ในคลิปนี้ด้วยกันนะครับเราหวังว่า Cardano นะครับจะไปถึง10 ดอลลาร์ในเดือนกันยายนได้หรือไม่เราก็ต้องว่ากันอีกทีชาวพูดเอาไว้นะครับ แล้วก็ เรื่องนี้นะครับถ้าเกิดคุณเชื่อที่ชาวพูดนะครับก็กด1เลยนะครับถ้าไม่เชื่อก็กดที่2ปุ่มที่2นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะครับอาจจะไม่ถึง10 ดอลลาร์อาจจะใกล้เคียงหรือ5 ดอลลาร์ประมาณนี้นะครับผมขออยู่ที่2ละกันนะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับเราก็ได้กำไรกันไปแล้วแหละถ้ามันขึ้นเกินสัก110อ่ะนะ110 บาทนะครับดังนั้นวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีทั้งหมด4ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่มโดยเฉพาะไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับเข้ามาได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ เข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆเผื่อได้แนวทางหรือการลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับก็เข้ามาคุยได้นะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือ Onson นะครับ Onson นี่ก็ เป็นทั้งตลาด spot ทั้งตลาด future นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของตลาดแบบการซื้อขายรายวันด้วยนะครับในนั้นนะเขาก็จะมีการบอกเอาไว้นะทำรายงาน report เอาไว้นะก็ลองเข้าไปดูได้นะครับแนะนำว่าทักมาที่เพจนะครับรับที่เพจอย่างเดียวนะครับไม่รับที่ YouTube นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามชมด้วยกันฝากท่านผู้ชมนะครับที่จะ ติดตามนะครับที่ Cardano หรือ ADA จะ Go to the Moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ QR code ตรงนี้